กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตีวอลลีกประจำ เดือนมิถุนาวันที่ สาม นะ สำหรับทหารที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นซุปเปอร์มังกรเป็นหลักนะ แล้วก็ผู้กล้า ก็มีควีน Minion Prince อ่า Grand Warden แล้วก็ Royal Champion นะ อุปกรณ์ก็ใช้ตามนี้มี ตัว Grand Warden ที่ผมเปลี่ยนจากใช้คัมภีร์อมตะเนี่ยมาเป็น คัมภีร์เยียวยาแทนนะ จากนั้นน้ำยา แล้วก็ทหารใน clan ก็จะเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า บ้านตรงข้ามเรา เป็นบ้านลาหมายเลขสิบสอง เป็นบ้านสิบสี่นะ ซึ่งเป็นสิบสี่ที่อ่า ก็ป้อมสิบสี่หมดนี่ใช่ไหมแค่มันไม่ได้อัพรั้วเฉยๆมันเลยดูดูไม่แข็งแต่ว่า ป้อมเนี่ยมันมันเป็นสิบสี่หมดแล้วล่ะ ถ้าเป็นสายบกคงจะลูกปากเลยแต่ถ้าเป็นสายอากาศนี่คือไม่มีผลอยู่แล้วนะสำหรับรั้ว ถ้าเราเข้าไปตรงนี้ทหารแคนผมเดาว่าจะเป็น โกเลมน้ำแข็งก็ได้ อาวุธหนักกระจายตัวกันแบบว่า ด้านบนด้านล่างไม่มีนะมีแต่แนวแนวยาวอย่างเดียว ตรงนี้เราอาจจะใช้หอกจรวดปาไปพังได้นะเดี๋ยวเราเข้าทางด้านขวา เข้าเข้าไปพังพังพังโซนนี้ น่าจะได้ เราเป็นบ้านสิบห้านะซึ่งมีบูธผู้กล้าบูธทหาร ดังนั้นต้องเก็บสามดาวให้ได้นะสำหรับวันนี้ เราเจอบ้านสิบสี่ ยังไงก็ต้องทำให้ได้ โอเคผมปล่อยแล้วแชมเปี้ยนลงไปด้านขวาเลย เดี๋ยวพอเสาระวาเริ่มจี้มาผู้กล้าก็มาตีด้วยโอเคเรา ล่องหนไปเลย หนึ่งสองสามสี่อ่ะลง สี่วิแล้วก็ลง ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเป็นไปได้อยากได้อีกสักต้นหนึ่ง ถึงไหม หนึ่งสอง สามจริงๆเข้าไปเอา ว่ามีสีได้นี่คุ้มกว่านะ หวังเยอะไปหน่อยปะเนี่ย ผมลงยาแผ่นดินไหวไปเลย ได้ไหมโอเคได้ป้อมอินทรีมาด้วยได้เสาละวาด้วยถือว่าคุ้มมากนะ เดี๋ยวผมจะ ดูทางพัดลม พัดลมมัน หันไปทางด้านนู้นนะงั้นเราเข้าทางฝั่งนี้แล้วกัน โอเค อ่ะยิงธนูยักษ์ให้โดนป้อมพุสวยงาม ปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปตัวหนึ่งช่วยฆ่าทหารแคนสักหน่อย อ่ะฝั่งนี้ปล่อย Minion Prince กับซุปเปอร์มังกรไปช่วยกันเล่นนะปล่อยบอลลูนก่อนสามตัวเผื่อมีลูกโป่งดำอยู่ริมนะอ่ะแล้วก็ปล่อย Grand Warden ลงไปเลย โอ้ยทำไมซุปเปอร์มังกรเราหายไวจัง โอเค ค่อยๆเข้าไปนะ เดี๋ยวตรงนี้เรา ใช้ skill ของ Minion Prince ไป แล้วก็เดี๋ยวแช่ไปที่บ้านสักหน่อย Queen โอ้ย Queen ไม่ไหวนะ เดี๋ยวเราเอา เรือเหาะ เรือเหาะเข้าไปพังบ้านแล้วกัน ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็เดี๋ยวเอา Royal Champion เข้าไปเลย เอ้าผมลืมกด skill ของ Grand Warden เหรอเนี่ย กด skill ของ Royal Champion ด้วยนะ เดี๋ยวลืม จะตีจนจบแล้วยังไม่ได้ใช้เลย ก็ถือว่าได้ relax ไปนะ หลังจากที่เจอ บ้านสิบเจ็ดไปเมื่อวาน วันนี้ก็ได้ชิวๆกับบ้านสิบสี่ เดี๋ยววันต่อไปผมว่าน่าจะหนักอยู่นะ เพราะผมไปลองลองส่องดูมีบ้านสิบหก สิบเจ็ดกันเพียบเลย โอเคสำหรับวันที่ สาม ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย